ไปฮอดน้องมิลินคลานใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
น้องมิลินคลานใส่
น้องมิลินข้านใส่แล้วก็จับ
ถ้ามักตัวเดียวเอาไปเลยสิ ถ้ามักตัวเดียว
มักตัวเดียว มักตัวเดียวเอาไปเลย
ถ้ามักคู่เดียวเอาไปเลย
อ๋อชัดเจนมักตัวเดียวเอาไปเลย
จ้า
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทาง
มาแล้วบ่
ของแอดไมมาฝากนะครับล่าสุดแอดไมกับน้องมิลินไปเฮ็ดบุญ ไปเสี่ยงทายมาได้เลข2ตัว ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับบ่มีกลับบ่มีหยังตรงกันเลย ตัวเลขแนวทางนี่มีอยู่ประมาณ100ตัวนะครับ มี1ฮอด100แอดไมกับน้องมิลินจับได้ตัวเดียวกันนะครับอู้บังเอิญครับดีแล้วก็อยู่สถานที่ตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์พร้อมนะครับผม IFC ท่านใดที่รอนะครับผมฝากพิมพ์ว่ารอไว้เลยสำหรับน้องมิลินจะไป จับลอตเตอรี่ไปมื้อนี้นะครับไปตอนเย็นนะครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกันแต่มื้อนี้มาเอาน้ำจิ้มไปก่อนนะครับผมไม่แน่ ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวที่ว่า ตัวที่แอดไม่มักๆก็ได้นะครับเพราะว่า มันตรงกัน นะครับตรงกันแล้วก็มาตรงกับบ้านเลขที่อีกนะครับผมโอ้ได้ลุ้นกันบางอย่างคักมื้อนี้ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม สวัสดีแอดไมค์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปยังไดมื้อเช้านี่ไปยังไดคือว่าได้ตัวเลขมาตัวเดียวกันกับน้องมิลิน
มื้อเช้านี้ลาไปกราบหลวงปู่พิบูลมาจ้า เพราะว่าลาไปขอพรกับปู่ไว้เนาะจ้าว่า ตอนนั้นแม่หนูเข้าโรงพยาบาล อีแม่เข้าโรงพยาบาล ลาขับรถผ่านไปซุมื้อแม่นบ่ลาเลยไปขอพรปู่ว่าปู่เอ้ย ข้าพเจ้านางสาวนั้นนางสาวนี้เนาะ ขอให้แม่ข้าพเจ้าได้ออกโรงพยาบาลไวๆอย่าให้ได้เป็นอิหยังเด้อปู่ให้ได้กลับบ้านไวๆว่าซั่น
เพราะแรกๆนี่หมอว่า จะ นอนอยู่นี่ก่อนแมันบ่แล้วก็สิส่งไปอุดร
ส่งไปหนองหานจ้ะ
ไปคันบ่ไปอุดรก็ไปหนองหาน2หม้อง
จ้า
อันนี้แอดไมก็เลยขอ
จ้า
ปรากฏว่าได้นอนอยู่น่ะประมาณเกือบเดือน
แม่นจ้ะ
แต่ก็บ่ได้ไปกับ ตรวจอิหยังแล้วแล้วก็ปกติได้กลับมาบ้าน
ปกติจ้ะ
มีแต่เบาหวาน
จ้ามีแต่เบาหวาน
โรคฮิตโรคฮิต
<laughs>
โรคฮิตติดอันดับนะครับ เอาวันนี้ไปยังไดคือได้ไปตัวได้แนวทางมาว่าทีนี้
สำหรับแนวทางกันมาจ้ะเราไปแก้บ่ถือก็ไปแก้บนเนาะเราไปกราบปู่ กับปู่หลวงพ่อหลวงปู่พิบูล ไปกราบแล้วแล้วบัดนี้เราเลยไปอธิษฐาน ขอพรขอหยังปู่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่บัดนี้น้องมิลินน่ะน้องมิลินก็เลยไปหยิบอิหยังเกาะ
หยิบเซียมซี
จ้าแล้วว่าบ่ท่องปานใดอันนี้
<laughs>
<laughs> ไปหยิบอัน ไม้เซียมซีน่ะแม่นบ่
แม่น
จ้า นั่นล่ะไปหยิบน้องได้อิหยังเกาะฮึ น้องได้
64
64ได้64ของน้องมิลินน่ะจับมา บัดนี้นี่ล่ะอธิษฐานปู่แล้วแล้ว ล่ะเลยมาเสี่ยงนี่ล่ะมาเขย่าเขย่าแล้วแล้วล่ะเลยได้ตรงกับน้องมิลิน ก็คือ64ตรงกัน
เขย่าออกมาเลย
จ้าเขย่าออกมาเลย
ปกตินี่เซียมซีนี่บ่เกิน 30เด้ บ่เกิน 30 40ไม้
จ้า
อันนี้มีถึงประมาณเกือบ100นะ
จ้า
แต่บัดนี้ไปหาใบนะบ่มีเด้ มันมีแค่ถึง20ถึง 30ใบเซียมซีน่ะมีแค่30ใบ
จ้า
แต่ไม้น่ะมีฮอด100ไม้
<laughs>
แอดไม้เขย่า น้องมิลินจับก่อนแม่นบ่
จ้าน้องมิลินไปฮอดน้องมิลินคลานใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
น้องมิลินคลานใส่
น้องมิลินคลานใส่แล้วก็จับออกมา
จ้า
ได้64
จ้า
แอดใหม่มาจุดธูปจุดเทียนไหว้ปู่เสร็จแล้วมาเขย่า ตกปอกแรก64
ที่แรกเราบ่คิดว่าสิได้64เด้อ้ายเห็นเธอเห็นไม้ขาวๆบ่ที่ว่ามันจะหลุดมันขึ้นว่ายาวสุดแล้วเด้สิตกแล้วเด้แต่ว่าบ่ตกไปตกเลข64ของน้องมิลินเสย นี่ล่ะ
ตัวนั้นมันแซงคิวโดดดองมาเลยเหรอ
จ้า เพราะว่า ไม้น่ะมันจะขึ้นแล้วเด้ไม้อันขาวๆ แล้วคิดจั่งใดก็ว่าเออไม้ตัวนี้แน่ๆเลยคิดในใจว่า
เห็นบ่
ก็เลยเขย่า เขย่าคิดว่าเพิ่นสิตกแต่ว่าเพิ่นบ่ตก อันผู้ที่ตกน่ะไม้ที่ตกน่ะก็คือ64ไม้เดียวกันกับน้องมิลินเป๊ะเลย นั่นล่ะ
ตัวเดียวกันเลย
จ้า
ก็เลยว่ามื้อนี้สิไปให้น้องมิลิน จับลอตเตอรี่ให้
จ้า
อยู่ วัดหลวงพ่อวัดไส
จ้า
แต่64นี่ก็สิซื้อไว้คือกัน
จ้า64ล่ะก็สิซื้อไว้อยู่
ถ้าสมมุติน้องจับให้64เฮ็ดจั่งใด
64ล่ะก็สิซื้อเพราะว่างวดก่อนนี่ล่ะมักคัก
<laughs> เห็นบ่
จ้า
งวดก่อนนี่
แต่ว่างวดนี้ล่ะก็มักอยู่เด้064มักโตเก่าเจ้าของที่เจ้าของปล่อยงวดที่แล้ว
เห็นบ่
เป็นหยังคือมักกว่าติ ฝันว่าน้ำเขาเจ้าปล่อยน้ำเข้าในเรือน
อ๋อน้ำเป็นศูนย์เห็นบ่
นั่นล่ะ
มื้อนั้นออก00แอดว่าแล้วว่าน้ำจังไดก็ต้องเป็นศูนย์ ศูนย์คักศูนย์แน่ศูนย์มา
นั่นล่ะ
เต็มเต็มเลย00
จ้า
น้ำมาเต็มบ้าน
จ้าน้ำมาเต็มบ้านในปลั๊กฟงปลั๊กไฟก็มีเด้แต่บ่พากันเก็บออก นั่นล่ะในความฝันน่ะ มันบ่เก็บออกเด้แอนกาก็ยืนเบิ่งเฉย จนล่ะได้ว่าแอนกาเนาะโอ้ยน้ำท่วมเรือนก็บ่พากันเก็บปลั๊กไฟออกเนาะล่ะว่า
<coughs> เลขอยู่ในบ้านแล้ว งูก็มาเข้าใน งูก็เข้าบ้านอีก
เอาล่ะนึกว่ามันงูตัวเดียวกันกับเฮาเห็นมื้อนั้นเด้
บ่
มื้อตัดหน้าทางรถแหม
ตัวนั้นตัวใหญ่
แม่นอยู่บ่
ตัวนั้นใหญ่ดียาวแบบเกือบสุดถนน 3 เมตร ตัวนั้นเกือบสุดถนนเด้ เสียอย่างเดียว กล้องคลิปอยู่ในกล้องเนี่ยเอามาตัดแล้ว น่าจะลงแล้วล่ะ ลงแล้ว เกือบยาวเกือบถึงเกือบ 3 เมตร งูตัวนั้น
บ่เคยเห็นงูอีหยังงามคักปานนี้ มีงูเขียวตัวนี้ล่ะงามคักงามแน่ ตัดหน้ารถ
นั่นล่ะ ตัวนั้นบ่มีลายเด้ เขียวเลย
แม่น
เขียวหมดเลยนะ เขียวแบบสะท้อนแสงงาม ตัวนั้นใหญ่
เราก็แสบตาวะ
ใหญ่กว่านี้
บัดทีนี้ อย่าได้ไปตัดแว่นตาคือเจ้ามาใส่ดอก
อ๋อ แอดใหม่ยังมักตัวเก่าอยู่ 064
จ้า
เอา แอดกาก็เขียนให้ 0 ไอ้ 640 บัดนี้กลับเอาเด้อครับ
จ้า
6 เอ้ย 064 หรือว่า 094 นี่ไปกันได้อยู่
จ้า
นะครับ 64 กับ 94 ก็ไปกันได้คือกัน แต่หลักๆ นี่คือ 64 ตัวเดียวเลย
จ้า จ้า
64 นี่ก็เคยออกดูอยู่เด้ เคยออกดี คันแต่เก่านี่ฝันเห็นเฮียนนี่มันออกอยู่ ออก 64 นี่ล่ะ ถ้าฝันเห็นเฮียนนี่หลังยามใดนี่มักออก 64 ถ้าเบิ่งว่านี่ คันถืกก็สิถืกอยู่ล่ะ 64 บ่ 64 ก็ 94 นี่ล่ะ งูเข้าบ้าน เพิ่นขดให้อีก โอ้ย ขดจั่งใดก็เลข 6 เด้อ
จ้า
ขดงาม เลข 6 คอเพิ่น ปกติงูหยังสิเอาคอไปทิ่มตรง ไอ้หัวทิ่มตรงคอเจ้าของกลมๆ นะ เอาหัวก้มลงไปใส่คอเจ้าของ กลมๆ เลยเด้ ว่า
แต่เลขอยู่ในตรงที่ว่า อยู่อ้าปากเพิ่นน่ะ แล้วเห็นคล้ายๆ คือจั่ง 03 เด้
เห็นบ่
แม่น
งูอ้าปากอะ
แม่น
เอฟซีตีว่าอีหยังอะ 985 พุ้น เพิ่นว่างูอ้าปาก 985 เพิ่นว่า โอ้ย ทำไมมันตีได้ดีคัก งู เพิ่น เอฟซีว่า เพิ่นอ้าปากงูเพิ่นบอกเลขเด้อน่ะ 985 เพิ่นว่าจั่งซี้ ไปเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เห็นคลิปตอนที่งูเพิ่นอ้าปาก เพิ่นเหมือนเพิ่นเว้า เพิ่นอ้าปากกว้างก่อน แล้วปากเพิ่นสิบิด อ้ารอบที่สองปากเพิ่นสิบิด รอบที่สามมันสิออกปากหน่อยๆ เพิ่นว่างูเว้าเลขเด้อ 985 เพิ่นว่า ไปเบิ่งดีๆ ผู้ใดบ่เคยเห็นงูบอกเลข เพิ่นว่า
บ่แม่นมาถาปู่ใหญ่บ่
ย่านแม่นอยู่ แต่เพิ่นไป
แต่อย่า โอ้ย เว้าหลายเลขหลายโต
บอกมาให้ฟังแหน่
แล้วสิซื้อผู้เดียวดอก
ว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
แต่ว่าเลขธูปน้องมิลิน 803 มันสิซื้ออยู่ ผู้ใดสิว่าสิเลขหลายโตก็ซ่าง ถ้ามักโตเดียวเอาไปเลย 46 ถ้ามักโตเดียว ถ้ามักคู่เดียวเอาไปเลย 46
อ๋อ ชัดเจน มักตัวเดียวเอาไปเลย 46 เอ้า
จ้า โชว์ แต่ว่าเลขอัน 803 อ่ะ น่าสิซื้อ
อันนี้คือตัวเดียว
นี่ตัวเดียวทนๆเลยนี่
ตัวเดียวทนๆนะครับเอาไปเลยตัวเดียวทนๆแอดใหม่64นะครับตัวเก่านี่แอดใหม่ก็ซื้อคือเก่าหั่นล่ะสำหรับ
จ้ะ
FC มักตัวเดียวก็คือ
จ้ะ
64นะครับของแอดก็สิซื้อไป64 94พู้นแล้วกันไว้นำนะครับพอได้ทุนคืนอยู่ดิ คืองวดที่แล้วเห็นบ่ได้มา799เนาะดีนะยังซื้อ79ไว้
<laughs> จ้ะน่ะตัวเน้นให้ก็คือ 64
64
ถามว่าหลาเป็นหยังคือสิซื้ออัน803ติมื้อใดก็ฮื้อปู่มา
วันที่31
ปู่ขึ้นรถวันที่30
ปู่ขึ้นรถวันที่30
มาฮอดเฮาวันที่31
แม่น
เราจะซื้ออยู่
บ่แน่เดะมาฮอดก่อน
แม่น
แล้วก็เดี๋ยวแอดว่าสิเว้าหยังก็มันมีเลขสูตรหนึ่งอยู่3โตตรงกับทะเบียนรถอ๋อแม่นเลขชุดใดเนาะบัดเลข3โตตรงกับทะเบียนรถเอ้ย886เมื่อวานบ่865เลขงูคดให้ตรงกับทะเบียนรถเนี่ยโชว์ให้เบิ่งนำแน่นี่ตรงกับทะเบียนรถเพราะว่าทะเบียนรถมี5มี8มี6มี9
อันนี้685
เออ685นะ8มันเป็น 8 ด้วยนั่นนะโชว์ให้
โซ่อยู่บ่
FC เบิ่งนำแน่ FC บ่เห็นบ้านเลขที่ก็มีเนี่ยงูเข้าบ้านนะครับด้านบนบ้านเลขที่นี่มือนั่นออกอยู่61 FC ว่าแล้วก็11นะ FC ได้กันอยู่
เห็นบ่
โอเคเดี๋ยวหาเองนะครับ
ว่าแต่แสบตา
แอดก้านะครับแอดก้าว่าผิดไป583นะครับบ่แม่นเลขมักดอกมันไปจังใดบุมันเว้าไปจังซั่นนะครับงูโคตรให้นะครับมี6มี3มี5มี8นี่แหละเลข4ตัวเด้นี่ก็ที่บอกว่าถ้ามันออกตัวนี้บ่ปูก็เลยว่าจั่งซี้ละมันออกตัวนี้แท้บ่คันมันออกให้เรื่อยไปดูก็เลยว่าจั่งซี้ละเรื่อยไปอีหลีก็คือ586นี่ล่ะตัวเดียวเลยเพิ่นหยุดเลยเด้หยุดแล้วอ้าปากก็เลยว่าปูมันออกตัวนี้แท้บ่ถ้ามันออกแท้เรื่อยให้แน่เลยว่าเรื่อยไปเลยเรื่อยอีหลีเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางเอาบัดนี้ก็สิไปเบิ่งคลิปของน้องมิลินนะครับเดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นไว้ให้ยาวประมาณไม่กี่วินาทีเองนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับแนวทางขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีจ้ะ
มื้อนี้ตามต่อสำหรับลอตเตอรี่ของน้องมิลินนะครับผม ครับผมสำหรับของน้องมิลินนะครับผมน้องมิลินจับออกมานะครับผมลุ้นนำกันนะครับ ตอนที่น้องจับนะครับผมเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมาแต่ตอนใดบ่รู้นะครับ แอดถือกล้องบ่ทันนะครับ จนกระถางเซียมซีล้มไปแล้วนะครับผมจับออกมาให้นะครับ 64 นะครับผมฝั่งขวามือนะครับ ของแอดใหม่ก็ 64 เหมือนกันนะครับ ตัวเดียวกันไหมนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับผม 64 สองคนได้ตัวเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ